ขยายเก่าลำโพงเก่าบลูทูธเก่า เชื่อมต่อด้วยกันได้ทำแบบไหนนั้น ติดตามชมได้เลยครับ
มีอะไรมาทางไฟเธอ
นี่แหละชีวิตสิงหนาทกับไฟฟ้าเบื้องต้น คุณก็เป็นช่างเองได้ที่บ้าน สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เข้ามารับชมในช่องนี้นะครับ ช่องนี้ละชีวิตนะครับ คลิปนี้นะครับก็มาต่อจากคลิปที่แล้วนะครับนะ คือ ซ่อมตัวลำโพงที่มีขยายเสียงในตัว นะครับ อันนี้แหละ หลายมือแล้วครับ เขาบอกมาเอานะครับเนาะ เมื่อนี้จะมาทำการ modify หรือว่า ไอ ดี วาย ครับอันนี้เนาะคือมีบลูทูธนะครับ ลำโพงบลูทูธอยู่เก่าๆหนึ่งตัวนะครับตั้งแต่โน้นหลายคลิปที่แล้วแหละที่เอามาซ่อมเอามันยังใช้ได้อยู่นะครับเนาะ เสียเอามาทำเป็น ต่อใส่ กับขยายเครื่องนี้นะครับนะ ขยายออกลำโพงโดยการเชื่อมต่อเอานะครับ ถ้าท่านใดที่มีลำโพงเก่านะครับ มีบลูทูธเก่าบ่ว่าจะเป็นหูทูธแบบหูฟังนะครับ หรือแบบหนึ่งใดก็ได้นะครับ ที่จะเอามาเชื่อมต่อกับตัวลำโพง หรือว่ามีขยายอยู่แล้วนะครับเนาะ มีขยายมีปรีก็ต่อเขาทั้งปรีได้ครับ เพื่อปรับเสียง ให้ดีให้ใสขึ้นนะครับเนาะ ปรับเสียงทุ้มเสียงแหลมเนาะครับถ้าไม่ปรีก็เขาขยายได้ตรงเลยก็ได้ครับ นะฮะ มาต่อไปเราจะมาทำการ modify อันนี้แกะถอดน็อตเรียบร้อยนะครับเด้อนี่ฮะ เอาละครับ modify อ่ายับตัวไม่ไกลนะครับ เปิดฝาออกนะครับเนาะ นี่ครับ เราจะมาเชื่อมต่อ สายลำโพงนี่ครับ เพื่อที่มาเสียบเขา แจ็คด้านหลังของขยายนะครับ สัญญาณเขาขยายก็มี นี่ครับ แจ็คแบบเสียบหนึ่งตัวนะครับเนาะ นี่ฮะเส้นเก่าๆหรือจะเอาแบบ เปล่าๆมาก็ได้ครับมีขายตามท้องตลาดนะครับเนาะเอามาเชื่อมต่อมาต่อเอาก็ได้นะครับถ้าบ่มีก็เอาสายเก่าสายวิดีโอสายสัญญาณเสียงเก่านะครับมาตัด ไปใส่ได้เลยครับเนาะ เอาละ นี่ครับ ทำการตัด อ่า ก็ปอกดูข้างในครับ ออก อ้าวนี่ครับ บอกแล้วสิมี สายข้างในสองเส้นนะครับเนาะนี่ฮะ มีข้างในสองเส้น อ่าทำการปอกอีกหนึ่งเพื่อที่จะให้ทองแดงมันโผล่ออกมานะครับ นี่ ต่อมา เราก็มาเชื่อมนะครับ เอาเขากับ ขัวลำโพงนะครับเนาะ เชื่อมต่อเขากับขัวลำโพง นี่ครับ ทั้งสองข้างเลยครับนะ ด้วยอ่อน เอาละครับ เชื่อมต่อเรียบร้อยแล้วนี่ครับ จะได้แจ็คสายสัญญาณนะครับ นี่ฮะ แจ็คข้างนี้เราก็มาเสียบตรง ด้านหลังของ เครื่องขยายนะครับนะ นะครับ เสียบตรงสัญญาณเข้านะครับ ข้างใดข้างหนึ่งนะครับหรือติดต่อเป็นสองสายมาก็ได้ครับ สายสัญญาณเข้ามันมีสอง สายหาต่อมาเพื่อจะเป็น แบบสเตอริโอนะครับสัญญาณสอง channel สองข้างนะครับนี่ผมทำแค่ข้างเดียวนะครับอันนี้นะฮะ
Okay.
นี่ครับ ไปก็ปิดตรงนี้ไว้นะครับ ก็จะได้เสียงลำโพงออกจากบลูทูธตัวหนึ่งอีกตัวหนึ่งก็เขาขยายไปนะครับ สำหรับตรงสายสัญญาณที่ออกจากบลูทูธนะครับ ถ้ามี แจ็คนะครับ แจ็คแบบเสียบนะครับ แบบเสียบ แบบนี้ก็ได้ครับ ทำเชื่อมต่อไปนี้นะครับเวลาใช้งานก็เสียบเข้าไปเธอเองนะครับหรือจะเอาเป็นแบบ หูฟังก็ได้ครับ แบบหูฟังนะครับมีแจ็คเสียบแบบหูฟังนะครับเขาเชื่อมต่อเขาเจาะ ต่อมาส่วนใดส่วนหนึ่งนะครับ ใส่เสียบเข้าไปนะครับ ใส่เสียบเข้าไปนะครับเนาะสายสัญญาณก็สิ ส่วนหนึ่งก็สิไปเข้าทางพุ่นนะครับ นะฮะ ต่อไป เชื่อมต่อกับบลูทูธบัดนี้ เปิดบลูทูธ น่าใส่สัญญาณเข้าแล้วครับพี่น้อง มีสัญญาณเข้าแล้ว เอาครับเรียบร้อยแล้วครับ เสียงดังปิ้งเลย ต่อไปก็เปิดเพลงจากครับ จากโทรศัพท์ นะฮะ ทาง YouTube หรืออิหยังก็ได้นะครับเนาะ ที่ต้องการเอาเข้ามา นี่หมอลำคู่ฮิต สาธิตเดือนเพ็ญ
อลิอันซ์อยุธยาเคียงข้างคุณทุกเงื่อนไขชีวิต
Okay.
นี่ไง พี่นิดของเธอคนเดิมเคยเสริมส่งและเชียร์
เป็นจังไดครับพี่น้อง แค่นี้เราก็ได้ลำโพงบลูทูธนะครับรุ่นใหม่ของเราแล้วนะครับโดยลำโพงเก่า บ่ต้องทิ้งครับขยายเก่านะครับที่เป็นชุดเป็นนี่เราสามารถเอาบลูทูธ เก่านะครับ หรือบ่เก่าเอาของใหม่ก็ได้แล้วแต่มักถ้ามีนะ มาเชื่อมต่อกันได้เลยนะครับก็ได้ขยายแบบไร้สายและบัตรนี้นะครับ อันนี้ติดตั้งไว้นี้นะครับนะ ถ้าเป็นแบบหูฟังอันน้อยๆนะครับก็ได้คือกันนะครับ โดยแกะออกมาแล้วต่อจากสัญญาณ ไอสายลำโพงนะครับเนาะ ของบลูทูธนะครับแล้วเชื่อมต่อเขาเป็นแจ็ค เข้าด้านหลัง ของเครื่องนั่นเองนะครับเนาะ เราก็จะได้ บลูทูธเข้าขยายอย่าง ก็เก๋ว่างั้นเหาะนี่ฮะ สายจากบลูทูธนะครับมาเข้านี้สัญญาณเสียงนะครับ นี่ครับ เรียบร้อยแล้วครับ เปิดฟังเพลงได้เลยครับบัตรเทอนิครับเนาะครับเนาะ อะไรล่ะ ที่ฮิตสาธิตทองจันทร์ของเรา
มาไม่ลืมมิตรให้สัญญา นี่แหละนะ หนุ่มนาที่แดนน้ำดำหนุ่มผู้ชีนารายเจ้าลืมอายแล้วหรือก้อนคำหนุ่มเมืองน้ำดำชื่อสาธิตพี่นิดขอแฟ เชียร์ถึงแข่งแฟนแฟนอังหรือวันปักบังคังขอขึ้นผมลมเบยลมลมเบยลมย้ำลมตีขึ้นดังมาวือออกงานสื่อเห็นหน้าสู่งานเหมือนตาลหวานสุสาดหวานที่ปากแต่ว่าแฟนใจดำเห็นหน้าก็ไม่ทักสักคำพี่โดนใครผมไม่รังเกียจใคร
เอาละครับ สำหรับคลิปนี้นะครับถ้ามีประโยชน์นะครับ พอจะมีประโยชน์กับ ท่านผู้ชมนะครับ เอฟ ซี ทั้งและท่านที่เข้ามาชมนะครับเนาะ ก็ช่วยกดติดตามกดรูปกระดิ่งด้วยนะครับเพื่อจะบ่ขาดบ่ผิดพลาดเอ้ยบ่พลาดคลิปต่อไปนะครับเนาะ สำหรับคลิปนี้คลิปนี้ขอจบแค่นี้นะครับสวัสดีครับค่อยพบกันใหม่คลิปหน้าครับสิมีเรื่องอีหยังนะครับเนาะ